หลายคนนะคะมีคำถามว่าเราเนี่ยออกกำลังกายทุกวันทั้งปั่นทั้งวิ่งทั้งฮิตนะคะ แต่รู้สึกว่าซิกแพคเนี่ยไม่มาสักที วันนี้ดาวก็เลยมีเคล็ดลับค่ะ เป็นตัวช่วยในการวัดประสิทธิภาพในการออกกำลังกายของเรามาให้ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเครื่องชั่งที่เราใช้ในปัจจุบันเพื่อวัดพัฒนาการของหุ่นเราเนี่ยมันให้ค่าที่แม่นยำแล้วก็ให้ค่าที่ครบถ้วน นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุหลักของการไขความลับที่ว่าทำไมเราออกกำลังกายหนักแต่ซิกแพคไม่ขึ้นสักทีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเปอร์เซ็นต์ไขมันเฉพาะจุดหรือมวลกล้ามเนื้อเนี่ยล้วนมีความสำคัญในการดูว่าพัฒนาการร่างกายของเรานะคะ ไปในทิศทางไหนเพื่อให้สร้างหุ่นเป๊ะนะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ วันนี้นะคะ ดาวก็เลยจะมาแนะนำเครื่องชั่งค่ะ ที่ตอบโจทย์การออกกำลังกายทุกแบบนะคะ และ inspire ให้เราเนี่ยอยากออกกำลังกายทุกวันและที่สำคัญคือสามารถวัดได้ทุกวันด้วยค่ะ วันนี้ดาวเลือกมาเป็นออมรอนค่ะ เครื่องชั่งแดงรุ่น HBF-255T ค่ะ ซึ่งออมรอนเนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องมือทางแพทย์ที่ได้รับการไว้วางใจนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ด้านการตรวจวัดค่าในร่างกายค่ะ ซึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ หรือว่าคนที่รักการออกกำลังกาย หรือว่าผู้ที่มีเป้าหมายในการควบคุมน้ำหนักค่ะ highlight feature ของเขาก็คือว่ามีฟังก์ชันการลดน้ำหนักให้ไว้ชั่งลูกน้อย และน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะคะ ตัวนี้พิเศษแล้วก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ รวมทั้งจอเนี่ยแสดงผลเข้าใจง่ายนะคะ มีการแสดงค่าก่อนหน้าให้เราด้วยค่ะ วัดค่าได้ละเอียดนะคะ แม่นยำไม่ว่าน้ำหนัก ดัชนีมวลกาย อัตราการเผาผลาญกล้ามเนื้อโครงร่าง ระดับไขมันช่องท้องนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย และอายุร่างกายด้วยค่ะ และสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 4 ผู้ใช้งานนะคะ ซึ่งเครื่องเนี่ยจะสามารถจดจำผู้ใช้งานได้อัตโนมัติค่ะ ซึ่งช่วยให้การออกกำลังกายให้ไปถึงเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เพราะว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยค่ะ ว่าร่างกายของเรามีการพัฒนาการเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่สำคัญเพื่อให้เราเนี่ยวางแผนในเรื่องของการควบคุมอาหาร การออกกำลังกายนะคะ ให้เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขายังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Omron Connect ค่ะ ซึ่งสามารถวัดค่านะคะ แล้วก็ดูค่าได้ทันทีผ่านโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตค่ะ แล้วเขานะคะจะมีการแสดงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเรานะคะ ค่าต่างๆเนี่ยจะมาในรูปแบบของกราฟนะคะ แต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราสามารถส่งให้เทรนเนอร์ของเรา หรือว่าเพื่อนของเราก็ได้ค่ะ และที่เด็ดก็คือเมื่อเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Omron Connect เนี่ยเราจะมีสิทธิ์นะคะในการเข้าถึงโปรแกรม Omron Health Gift นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ให้รางวัลกับคนที่ดูแลสุขภาพเป็นประจำนะคะ ซึ่งทุกครั้งค่ะที่เราใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ แล้วเรามีการชั่งน้ำหนักหรือว่าวัดความดันเนี่ยตรงนี้เราจะได้เป็นคะแนนสะสมนะคะ แล้วเราเอาคะแนนตรงนี้เนี่ยสามารถไปแลกเป็นของขวัญรางวัลได้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์เดียวนะคะ ที่ให้รางวัลกับคนที่ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นประจำนะคะ และให้เราเนี่ยมีความสนุกกับการดูแลตัวเองอีกด้วยค่ะ สุดท้ายเนี่ยหลายคนที่ไม่เห็นผลอาจจะเป็นเพราะว่าโปรแกรมที่เราออกเนี่ยมีแต่ cardio นะคะ ซึ่งการ cardio เนี่ยจะทำให้น้ำหนักเราลดลงก็จริง แต่มันจะนิ่งค่ะ เลยทำให้เราไม่เห็นซิกแพคนะคะ วิธีการแก้ก็ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เราออกกำลังกายที่มีแรงต้านเพิ่มขึ้นมานะคะ อย่างเช่นการถือดัมเบลระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะ แล้วเวลาที่เราถือดัมเบลแล้วรู้สึกว่าเริ่มง่ายแล้วร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยเราสามารถเพิ่มแรงเข้าไปได้เรื่อยๆนะคะ จนร่างกายรู้สึกท้าทายทุกๆ ครั้งที่ออกกำลังกายค่ะ ก็จะทำให้เรานะคะเห็นกล้ามเนื้อชัดเจนมากขึ้นซิกแพคเราเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ พัฒนาการของการออกกำลังกายแล้วก็การเลือกกินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากดูข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องชั่งสีแดงแบรนด์ออมรอนที่ดาวเพิ่งแนะนำไปเนี่ยสามารถดูที่แคปชั่นข้างบนได้เลยนะคะ เพราะเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี มีความมั่นใจฟิตทุกวันปังทุกสไตล์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกดูข้อมูลของเครื่องชั่งสีแดงออมรอนได้เลยค่ะ